ชวนคนมาเตะบอลมากันเยอะไป
สงสัยว่าเป็นเด็กมาเตะบอล
มา มากันเยอะไปนั่งกันยาวเลยครับเนี่ย นั่งกันจนเหงื่อแห้ง
จากจากร้อนๆนี่แบบเสื้อแห้งแล้ว
หนึ่งพันคนแล้วโอ้สวัสดีทั้งหนึ่งพันคนนะครับ จองสนามเพิ่มมันมีสนามเดียวตรงเนี้ยมันต้องแบ่งครึ่งกันเตะ
ถามนี่ก็ได้แจมก็ได้อยู่ภาษานี่
น่าใส่จังสปอตไลท์ครับสปอตไลท์โอ้โหเต็มสนามอันนี้มันหายไปสองหลอดแล้วเนี่ย
ผู้กอง แฟนผู้กองชื่ออะไร
มีคนอยากวิ่งเตะบอลแล้ว หน้าโคตรใสเลย สปอตไลท์หรือเปล่าทุกคนไม่รู้อะ ได้เตะบอลมาเหงื่อออก อึ๊บอืมนิดเดียว
หมดหมดหมดออกกูออกกู
วันนี้น่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ฟังเคป๊อปไหมช่วงนี้เหรอ ฟังเพลงของประกอบซีรีส์ Queen of Tears ผมชอบ
คนเดียวด้วย
เพราะมากอะโคตรเพราะเลยดูทีไรก็ ฟิน ชอบชอบซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากวันนี้เข้าหนึ่งลูกแล้วครับ
เรียบร้อย
เมื่อคืนรอเกอร์ ไม่ไหวไหมเมื่อคืนนี้เหนื่อยหลับ โอ้เดือดเดือดเดือด เตะออกเลยเตะออกเลยเตะออกเลยอ้าวเรียบร้อย หมดแล้วทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบาย เดี๋ยวผมผมผมลงแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปไป บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วครับ บ๊ายบาย ทีมต้องการผม ทีมต้องการผมจริง ผมขอโทษด้วยผมไปแล้ว